各位父母你好，小朋友们你好，我们又见面了中文活动。可是呢，今天我们使用屏幕来学习，因为呢有关冠状病毒的情况，所以我们使用网络方法的。สวัสดีค่ะผู้ปกครองทุกท่านและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ พบกันอีกแล้วกับกิจกรรมพิเศษภาษาจีนนั่นเองนะคะเด็กๆวันนี้นะคะเราจะมาพบกันในรูปแบบหน้าจอเพราะว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไรเอ่ยเนื่องจากอะไรคะเด็กๆเนื่องจากการแพร่ระบาดของไวรัสตัวใหม่นะคะชื่อว่าโอไมครอนนะคะทำให้เราต้องพบเจอกันในรูปแบบออนไลน์นะคะเด็กๆ好的，同学们，今天我们学习的题目是什么呢？你们会看后面的老师吧。好了，同学们，你们看后面的老师呢怎么样呢？เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆมองที่ด้านหลังของ老师เห็นเป็นอะไรเอ่ยวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้กันเรื่องกลางวันและกลางคืนพูดตาม老师นะคะ午和月再来一遍呢午和夜กลางวันหรือกลางคืนนั่นเองค่ะ好的，同学们，我们来学习生词吧。เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์กันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆเวลาที่มีแดดยามเช้าแดดจะมาจากอะไรคะเด็กๆพูดตาม老师นะคะเด็กๆ太阳和老师一起说太阳พระอาทิตย์再来一遍呢太阳พระอาทิตย์นั่นเองค่ะ接下来呢同学们อะไรเอ่ยจะมีแสงเหลืองๆเวลากลางคืนอะไรคะเด็กๆพูดตาม老师นะคะ月亮再来一遍呢月亮พระจันทร์นั่นเองค่ะ好同学们最后一次了月亮พระจันทร์ค่ะ好了同学们我们学习完了生词老师有一首歌给你们跳舞呀เราเรียนคำศัพท์เสร็จไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆวันนี้นะคะ老师ก็มีเพลงสั้นๆมาให้เด็กๆทำท่าทางตาม老师กันนะคะ你们准备好了吗？
好了。
好了，我们开始吧。好，一、二、三，太阳月又亮，月亮月又亮，太阳太阳下山岗，月亮升上天，月亮上星星，太阳升东山，月亮月亮追太阳，总是追不上，月亮月亮追太阳，总是追不上。เดี๋ยวเด็กๆคะเราไปร้องเพลงเข้ากับดนตรีกันเลยนะคะ
太阳亮又亮，月亮月又亮，太阳太阳在山岗，月亮升上天。月亮向西行，太阳从东上。月亮月亮追太阳，总是追不上。月亮月亮追太阳，总是追不上。
好了，同学们怎么样呢？เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ทีนี้นะคะ เราร้องเพลงกันจบไปแล้ว เราซื้ออยากจะให้เด็กๆ ช่วยเราซื้อหน่อยค่ะ มีคำศัพท์ทั้งหมดสองคำ太阳พระอาทิตย์月亮พระจันทร์ เราซื้ออยากจะให้เด็กๆนะคะ ช่วยหาคำศัพท์ในบทเพลงนะคะ ว่ามี太阳พระอาทิตย์月亮พระจันทร์ทั้งหมดกี่คำ และเด็กๆ อย่าลืมกลับมาบอกเหล่าซื้อด้วยนะคะ好了，同学们，我们下课吧。谢谢老师มือขวากำมือซ้ายแบประกบลงไปพอพูดคำว่า เสียเสียเราชื่อยาใจเจียนค่ะ。